นี่ตาน็อตในที่สุดอ่ะแกกับเมียแกก็เลิกกันได้สักทีตั้งแต่แม่ไล่มายออกไปอ่ะแม่รู้สึกว่าอากาศในบ้านเนี่ยมันสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะและร่างกายของฉันเนี่ยก็ดูแข็งแรงขึ้นและฉันก็ไม่ปวดหัวแล้วนะ และก็ดูมีแรงขึ้นเยอะเลยฉันรู้สึกสบายใจจริงๆ
ถ้าผมรู้ว่าการไล่ไมค์ออกไปเนี่ยจะทำให้แม่มีความสุขแบบเนี้ยผมคงทำไปนานแล้วครับ ผมขอให้แม่มีความสุขเนี่ยผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ
เนี่ยลูกชายแม่เนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยนะทำเพื่อแม่ขนาดนี้
ครับแม่ ตอนเช้าอ่ะผมเห็นไมค์เขาตื่นแต่เช้ามาทำอาหารให้เรากินแล้วก็ทำความสะอาดให้เราเรียบร้อยทำให้แม่ไม่ต้องทำอะไรเลยจนทำให้แม่ปวดหัวไม่สบายตัวเป็นนู่นเป็นนี่ ผมว่าไล่เขาออกไปอ่ะตอนนี้ก็ดีแล้วครับ อ๋อ แล้วเรื่องหย่าที่แม่บอกผมไว้อ่ะผมเห็นด้วยกับแม่นะครับแม่วางใจได้เลย แล้วก็เรื่องทุกอย่างในบ้านเนี่ยผมรบกวนแม่จัดการด้วยนะครับ
นี่ตาน็อต แกพูดอะไรแปลกๆฉันรู้สึกว่าแกกำลังโทษฉันอยู่ใช่ไหมเวลาที่ฉันมองไมค์ทีไรอ่ะฉันรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกคนอะไรก็ไม่รู้ชอบมัดผมผมก็ยุ่งยุ่งแต่งตัวก็เฉยเฉยไม่รู้จักดูแลตัวเองเดินไปเดินมาในบ้านน่ะก็เหมือนคนไม่มีแรงฉันเห็นไมค์ทีไรฉันรู้สึกอึดอัดและหายใจไม่ออกยังไงไม่รู้
แม่ครับ ผมว่าแม่คิดมากเกินไปแล้วนะครับ ผมเป็นลูกชายของแม่ผมก็ต้องเข้าข้างแม่สิครับ ตอนเนี้ยผมเก็บข้าวของของไม้ออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย แม่ครับต่อไปเนี้ยผมรับรองเลยครับว่าจะไม่มีใครมากวนใจแม่หรือทำให้แม่รำคาญใจอีกแล้วครับ อ๋อ ตอนเนี้ยเราก็ไม่มีใครมาทำอาหารเช้าให้เรากินแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวที่ทำงานแม่ก็ทำกับข้าวกินที่บ้านเองนะครับแล้วก็จัดการทำความสะอาดที่บ้านด้วย
แกก็ไปทำงานเถอะไม่ต้องห่วงฉันหรอกเดี๋ยวเรื่องบ้านน่ะฉันจัดการเอง
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ตาน็อต ทำไมวันนี้แกกลับบ้านดึกจังแกรีบไปทำอาหารให้ฉันกินได้แล้วฉันเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้วเนี่ย แต่แม่อยากกินปลานึ่งซีอิ๊วแล้วก็กะหล่ำปีผัดน้ำปลาถ้ามีหมูทอดด้วยก็ดีนะลูก
ตั้งแต่ที่มายออกไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าแม่อยากอาหารขึ้นเยอะเลยนะครับ แม่ลืมไปแล้วหรือเปล่าครับว่าผมไม่เคยทำอาหารมาก่อนเลย และบ้านเราก็มีกฎว่าผู้ชายห้ามเข้าครัวเด็ดขาดแม่จำไม่ได้เหรอครับ ตั้งแต่ที่มายไม่อยู่ผมก็ไปกินข้าวข้างนอกตลอดเลยถ้าแม่อยากกินแม่ก็ทำกินเองนะครับหรือไม่ก็โทรสั่งอาหารเอา
แกลืมไปแล้วเหรอว่ายังมีฉันรออยู่ที่บ้านและแกทำไมไปกินอาหารนอกบ้านคนเดียว และทำไมแกถึงไม่โทรมาถามฉันบ้างว่าฉันจะกินอะไรไหมหรือไม่ก็ชวนฉันออกไปกินข้าวนอกบ้าน
แม่ครับ แม่เคยบอกผมเองนะครับว่ากินข้าวข้างนอกอ่ะมันไม่สะอาดมันเปลืองเงินผมจะกล้าชวนแม่ได้ยังไงล่ะครับ แม่ก็เคยบอกผมนี่ว่าแม่ทำอาหารอร่อยกว่าที่มายทำอีกผมคิดว่าแม่จะทำกินเองซะอีก
นี่ตาน็อต แกลืมมันไปเถอะนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปทำบะหมี่มากินละกันส่วนเรื่องงานบ้านน่ะฉันยังไม่ได้กินข้าวฉันไม่มีแรงทำหรอกและแกก็รีบหาเมียใหม่ได้แล้วจะได้มาช่วยทำงานบ้านทำอาหารฉันทำไม่ไหวหรอกมายมันจะได้รู้ว่าถ้ามันไม่อยู่ที่เนี่ยแกก็มีความสุขได้
แม่ครับที่บ้านเราไม่มีบะหมี่หรอกนะครับแม่ลืมไปแล้วเหรอถ้าแม่อยากกินนะแม่ก็ต้องออกไปซื้อนะครับ <laughs> แม่ก็เคยบอกผมนี่ว่าบะหมี่ข้างนอกอ่ะมันไม่สะอาดมันไม่อร่อย <laughs> เพราะทุกครั้งที่แม่กินบะหมี่อ่ะก็มีแต่มายคอยทำให้แม่กินตลอดเลย ถ้างั้นแม่ก็ลองไปทำกินเองดูนะครับ
นี่ตาน็อตแกพูดจาประชดประชันฉันมากเลยนะตั้งแต่แกเลิกกับมายไม่ว่าอะไรแกก็บ่นฉันทุกอย่าง
แม่ครับผมว่าแม่คิดมากเกินไปแล้วนะครับอ๋อเดี๋ยวแม่ซักเสื้อตัวเมื่อวานให้ผมด้วยนะครับ พอดีผมจะใส่อะครับตัวนั้นอ่ะมันแพงมากเลยนะครับแม่ต้องซักด้วยมือนะครับถ้ามันแห้งแล้วอ่ะแม่ก็ต้องรีดให้ผมด้วยพอดีผมจะใส่ไปคุยกับลูกค้าพรุ่งนี้อะครับ
นี่ตาน็อตฉันเนี่ยอายุ50แล้วนะแกจะให้ฉันเนี่ยไปซักเสื้อผ้าให้แกได้ยังไงฉันไม่ซักหรอกแกไปซักเองพอเถอะวันนี้ฉันน่ะเหนื่อยมากแล้วแกรีบไปหาแม่บ้านมาสักคนละกันฉันทำเรื่องแบบเนี้ยให้แกไม่ได้หรอก
แม่ครับ สิ่งที่ผมให้แม่ทำเนี่ยมันเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งในสิ่งที่ไมค์เขาทำเองนะครับแม่บอกให้ไมค์ไปซักเสื้อผ้าต้องซักด้วยมือนะเพราะเสื้อผ้าพวกนั้นมันแพงมากเดี๋ยวมันจะพังแล้วก็บอกด้วยว่ามันเปลืองน้ำเปลืองไฟ ตอนนี้ผมว่าแม่ต้องทำแทนแล้วนะครับ ผมอะหาเงินคนเดียวมันไม่พอหรอกนะครับแม่บอกให้ผมไปจ้างแม่บ้านอะแต่มันต้องใช้เงินมากเลยนะครับ เนี่ยผมดูตอนเนี้ยพื้นมันสกปรกมากเลยนะครับ ถ้าเป็นไมค์ตอนเนี้ยไมค์คงทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมไปแล้ว แต่พอเป็นแม่ แม่ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย ก็บอกว่าเหนื่อยแล้ว แม่บอกผมเองไม่ใช่เหรอครับ ผู้ชายมีหน้าที่หาเงินน่ะ
ฉันก็แค่อยากให้แกเจอคนที่ดีกว่า ฉันถามหน่อยเถอะไมค์มันมีดีอะไรนักหนา เออตาน็อตเพื่อนร่วมงานของแกที่ชื่อตองอ่ะ ฉันก็ดูว่าเขาแต่งตัวดูดี มีฐานะ ตอนมาเยี่ยมฉันทีไรอ่ะ ก็ซื้อของหรูๆมาให้ฉันทุกที แกก็ลองเปิดใจ ลองคุยกับตองดูสิเผื่อจะเข้ากันได้ดี ตองจะได้มาทำอาหาร แล้วก็จะได้มาทำงานบ้านให้แม่ด้วย
พ่อของตองอ่ะเขาเป็นประธานบริษัท บ้านของตองเขาก็รวยมาก มีบ้านตั้งหลายหลัง ถ้าเกิดแม่ชอบตอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาตองมาหาก็ได้ครับ
เออน็อต แม่ก็ชอบตองอยู่นะลูก งั้นแกก็ลองชวนตองมาบ้านดูสิ ฉันอยากให้แกลองคุยกับตองดู ถ้าตองดีจริงอ่ะ ฉันน่ะจะสนับสนุนแกเต็มที่เลย
แม่คะ ตองซื้อของพวกของบำรุงแล้วก็เป็นเซตบำรุงผิวแบบพรีเมียมมาฝากค่ะ เห็นพี่น็อตเขาบอกว่าแม่อยากจะให้ตองมาเยี่ยมใช่ไหมคะ ตองเองก็อยากจะมาเยี่ยมแม่นานแล้วค่ะ
หนูตองเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะลูก ดูสิ มาเยี่ยมแม่ยังซื้อของมาฝากแม่อีก ทีหลังอะไม่ต้องลำบากเลยนะลูก แม่เจอตองครั้งแรกอะ แม่ก็ถูกชะตากับตองเลยนะ และตอนนั้นที่เจอตองแล้วอะแม่ก็จะมาพูดถึงตองตลอดเลย และตาน็อตก็จะมาพูดถึงตอง ชมตองว่าตองน่ารัก นั้นวันเนี้ยอยู่กินข้าวเที่ยงกับแม่นะ เออตองทำอาหารเป็นไหมลูก
แม่คะ ตองทำไม่เป็นหรอกค่ะแม่ดูมือดูเล็บตองสิคะแบบเนี้ยจะให้ตองไปเข้าครัวทำอาหารได้ยังไงล่ะคะ เออแม่คะเห็นแม่บอกว่าจะทำอาหารแล้วเที่ยงนี้แม่ทำอะไรให้ตองกินเหรอคะ จริงๆตองก็อยากจะกินพวกซี่โครงหมูอบแล้วก็พวกกุ้งเผาอะไรแบบเนี้ยค่ะตองชอบมากเลย ตองเชื่อนะคะว่าแม่เนี่ยจะต้องทำอาหารอร่อยมากแน่ๆเลยอะ ใช่ไหมคะ
ตอง ตองนี่กินหรูมากเลยนะลูก แต่แม่หวังว่าถ้าแม่ไปทำอาหาร ตองคงเข้าไปช่วยแม่ทำนะ เออ ตอง และตองทำงานบ้านเป็นไหมลูก
ทำเป็นสิคะ ก็เก็บกวาดบ้านแล้วก็จัดเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ตองก็ทำได้ค่ะ ถึงแม้ว่าครอบครัวตองจะมีฐานะเนี่ยแต่ว่าพ่อแม่ตองเขาก็สอนให้ทำงานบ้านนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะตองก็ไม่ค่อยชอบทำหรอกนะคะ ปกติแล้วอ่ะพ่อกับแม่เขาก็ไม่ค่อยให้ตองทำอะไรหรอกค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะจ้างแม่บ้านมาทำให้มากกว่า เออแม่คะ ถ้าแม่ชอบตองเนี่ยงั้นต่อไปเนี้ยตองขอมาทานข้าวที่บ้านนี้บ่อยๆได้ไหมคะ
ได้เลยลูกตองมาได้ตลอดเลยนะลูกเออตองแม่ถามหน่อยสิ ว่าตองอ่ะรู้สึกยังไงกับตาน็อตบ้างตองชอบน็อตไหมลูก
เออ แม่รู้ด้วยเหรอคะ จริงๆ ตองก็ชอบพี่น็อตค่ะแต่ว่าพี่น็อตเขาแต่งงานแล้วอ่ะ ตองก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปเป็นมือที่สามของใครหรอกนะคะ ตองไม่ได้คิดจะแย่งสามีใคร
ตอนเนี้ยตาน็อตเขาเลิกกับมายแล้วลูกเออ ตอง แม่ได้ยินมาว่า ตองมีบ้านต้องหลายหลัง แต่ถ้าตองอ่ะแต่งงานกับตาน็อตแล้วตองจะให้บ้านตาน็อตไหมลูก เออแล้วก็บ้านตองรวยคงไม่ต้องทำงานบ้านเองใช่ไหมลูก นั้นอย่างนี้แม่ก็จะไปอยู่ด้วย แม่จะช่วยดูแลบ้านให้ตองเอง
จริงๆแล้วอ่ะพ่อกับแม่ตองเขาก็ไม่ค่อยชอบพี่น็อตหรอกนะคะเพราะว่าฐานะเราต่างกันมากอ่ะ แล้วถ้าตองยังยืนยันว่าจะอยู่กับพี่น็อตเนี่ยพ่อกับแม่เขาก็จะไม่ให้เงินตองแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ แม่คะ แต่ถ้าแม่อยากจะให้ตองแต่งงานกับพี่น็อตจริงๆอ่ะ งั้นหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยแม่ก็ต้องเข้ามาเป็นคนทำความสะอาดบ้านแล้วก็คอยทำอาหารแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตองก็อยากจะอยู่กับพี่น็อตแค่สองคนแม่ก็ควรจะออกไปหาบ้านอยู่ใกล้ๆแล้วก็ค่อยเข้ามาทำความสะอาดบ้านคอยทำอาหารให้ตองกับพี่น็อตกินทุกวันพอทำเสร็จแล้วแม่ก็ค่อยกลับไปเพราะว่า ตองเองอ่ะก็คงจะไม่ได้จ้างแม่บ้านหรอกนะคะ
เออ ตาน็อต แกชวนตองมาบ้านไม่ใช่หรอ แล้วทำไมอ่ะแกถึงไม่ชวนตองคุยบ้างล่ะแกเป็นคนชวนตองมานะเออ และส่วนเรื่องงานบ้านอ่ะแม่คงทำไม่ได้หรอกลูกแม่ทำงานบ้านทีไรอ่ะแล้วแม่ชอบปวดหลัง นั้นเดี๋ยวแม่จะไปทำอะไรก่อนนะลูกตองก็คุยกับตาน็อตไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนครับแม่ แม่เป็นคนเชิญตองมา ผมไม่ได้เชิญนะครับ แม่อยากคุยอะไรกับตองแม่ก็คุยไปเลยครับ เชิญตามสบาย เพราะช่วงเนี้ย ผมจะไม่อยู่บ้านหลายวัน ขอตัวก่อนนะครับ
อ่า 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 น็อต แกหายไปไหนมาต้องหลายวันทำไมถึงปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว ฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะฉันรู้ ว่าที่ฉันทำไปอ่ะฉันผิดเอง น็อตไปพามายกลับมาเถอะ และแม่จะไม่พูดเรื่องที่แกเลิกกับมายอีกแล้วขอแค่มายกลับมาทำอาหารและทำงานบ้านก็พอ
ผมไม่พามายกลับมาหรอกนะครับ แม่ไม่คิดว่ามายไม่มีความรู้สึกบ้างเหรอครับ พอตอนที่แม่จะไล่มายออกไปมายก็ต้องไป พอแม่อยากให้มายกลับมามายก็ต้องกลับมางั้นเหรอครับ แม่ดูบ้านตอนนี้สิครับ มันเละเทะไปหมดแล้วเสื้อผ้าก็กระจัดกระจายไปหมดแล้วเนี่ยผมแค่ไม่อยู่ไม่กี่วันเองนะครับ แม่ลองนึกดูดีๆสิครับที่ผ่านมา แม่ทำให้มายต้องลำบากมาตลอดเลยนะครับต้องใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้มันยากลำบากมากแค่ไหนแม่ยังมีหน้ามาบ่นอีกเหรอ
น็อตก็รู้ว่าแม่อายุมากแล้วมือไม้แม่ก็ไม่ค่อยดีทำงานบ้านก็ไม่ไหว บ้านเนี้ยไม่มีเจ้าของบ้านอยู่ไม่ได้หรอกนะลูกน็อตไปพามายกลับมาเถอะนะ แม่รู้แล้ว ว่าสิ่งที่ผ่านมาไมายลำบากแค่ไหนตอนนี้แม่เข้าใจแล้วนะลูก
ผมไม่มีทางพามายกลับมาหรอกนะครับสิ่งที่แม่ทำกับมายมันเลวร้ายมากพ่อแม่มายจะโกรธมากแค่ไหนผมก็ไม่รู้ มายก็เป็นลูกสาวของพ่อแม่เขาเหมือนกันนะครับพ่อแม่เขาก็รักแล้วก็เป็นห่วงมากด้วย ถ้าเกิดมายกลับมาแม่ก็ยังทำตัวเหมือนเดิม ทำให้มายรู้สึกแย่ชมคนอื่นต่อหน้ามายทำให้มายรู้สึกเสียใจมากกว่าเดิมน่ะ แม่เคยดีใจที่ไล่มายออกไปได้ทำไมถึงอยากให้มายกลับมาล่ะครับ
น็อตตอนนั้นที่แม่มาอยู่ด้วยอ่ะแม่ไม่อยากอยู่คนเดียวแม่ผิดเองและแม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะลูกแกพามายกลับมาเถอะนะ แม่จะย้ายกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดเอง ขอแค่ แกสองคนมาเยี่ยมแม่ก็พอ
แม่ครับ แม่พูดเองนะครับว่าแม่จะกลับไปผมไม่ได้ไล่แม่นะครับ ผมบอกกับแม่ตรงๆก็ได้ครับผมกับมายไม่ได้เลิกกัน ผมไม่เคยมีความคิดที่จะเลิกกับมายอยู่แล้วครับเราสองคนวางแผนกัน ให้แม่ได้เรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง สิ่งที่แม่ทำอ่ะมันทำให้พ่อแม่มายโกรธแม่มากเลยนะครับที่แม่ทำกับลูกสาวเขาแบบนั้นน่ะ ผมพามายกลับมาก็ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อแม่กลับไปอยู่บ้านของแม่แล้ว
ได้ลูกแม่จะกลับไปอยู่บ้านแม่นะขอให้น็อตกับมายกลับมาคืนดีกันแม่ก็พอใจแล้วลูก
แม่ครับ ถ้าแม่คิดได้แล้วอ่ะ ผมก็ยินดีนะครับที่จะให้แม่อยู่กับพวกเรา แต่ต่อไปเนี้ยแม่ต้องสัญญากับผมก่อนนะครับแม่ต้องห้ามทำให้มายเสียใจ
จริงเหรอน็อต แม่อยู่ได้เหรอลูกแม่สัญญานะว่าแม่ จะไม่ทำให้น็อตลำบากใจอีกแล้ว
การแก้ปัญหา บางครั้งก็ต้องทำให้เขาได้เจอกับตัวถึงจะได้เข้าใจ